ในที่สุดก็มาถึงหมู่บ้านสักที หาตั้งนานกว่าจะเจอหมู่บ้าน ขอผิงไฟแป๊บหนึ่ง โอ้ย เอาสวัสดีทุกคน ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ กับผมอีกแล้วภูเองครับทุกคน แต่ว่าตอนนี้ผมรู้สึกประสบการณ์ลำบากยากเข็ญเหลือเกิน โดยการที่ตอนนี้โลกถึงวันสิ้นโลกเรียบร้อยแล้ว ใช่ วันสิ้นโลกยังไงเหรอ ผมก็ไม่อยากจะเล่าเรื่องขมขื่นให้ฟังหรอกนะ เพราะว่า ตั้งแต่หลายวันก่อน เงียบๆดิ ตบคว่ำเลย ตั้งแต่หลายวันก่อน เกิดเหตุประตูมิติใหญ่ยักษ์เกิดขึ้นในโลก ใช่แล้ว คุณอาจจะเดาว่าอาจจะเป็นเอเลี่ยนหลุดใช่ไหมล่ะ ทำนองนั้นแหละ มันคือเหล่าตัวละครอนิเมะจากโลกที่มนุษย์สร้างขึ้น หลุดเข้ามายังโลกแห่งความเป็นจริง ไม่รู้ว่าเป็นอย่างนั้นได้ยังไง แต่โลกทั้งใบนี้ ถูกครอบครองโดยเหล่าอนิเมะพวกนั้นแล้ว ตัวละครอนิเมะทุกคนก็ได้รู้ดีว่ามันมีพลังเหนือธรรมชาติที่คนธรรมดาอย่างเราไม่มี แต่ว่าพวกเราที่ยังสู้ยึดสู้อยู่ ก็หลบหนีตามเมืองต่างๆ อย่างเช่นเมืองนี้เป็นต้น ฉันไม่แน่ใจว่าเมืองนี้เป็นเมืองสุดท้ายหรือเปล่าที่มนุษย์ยังอยู่เหลือรอดอยู่ แต่ว่าเอาเหอะ ทุกคนผมจะเล่าให้ฟังว่า ทุกคน ก็อาจจัดการเหล่าอนิเมะพวกนั้นได้ โดยใช้ปืนนี่ไงล่ะ ปืนเนี่ยสามารถจัดการเหล่าอนิเมะพวกนั้นได้ แต่ว่า ผมจะบอกให้ฟังว่าโชคดีดีที่เหล่าอนิเมะที่หลุดมาจากห้วงมิตินั้น มันไม่ค่อยมีสมองสักเท่าไหร่ พวกเราก็เลยสามารถใช้ปืนฆ่าหรือพวกแฉลงฆ่าได้อย่างง่ายดาย เพราะว่ามันวิ่งตรงมามาหาเราอย่างแค่ซอมบี้อ่ะ พวกมันเป็นเสมือนซอมบี้ที่เป็นรูปร่างหน้าตาเป็นอนิเมะ ใช่ทุกคน เราสามารถจัดการมันได้ง่ายๆ แต่ว่า มันมีกันเยอะมาก ทุกคนก็น่าจะรู้ว่าเหล่าซอมบี้เป็นยังไง มันมาเยอะแค่ไหน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย เราเป็นพวกกันเปล่า เฮ้ย มันเสียงดัง ไม่เสียงเบา เสียงเบาหน่อย มันหนวกหูหรือเปล่าเฮ้ย หนวกหูฮะ หลักแก่นี่ นี่ นี่คือร้านขายสินค้าที่อยู่ในเมืองนี้ เฮ้ย เดี๋ยว นายก็เป็นคนจากอนิเมะเหมือนกันนี่หว่า ไหนดูซิ ไอ้เจ้าอาจารย์เกน เกนบอกไม่รู้ นี่ นี่คนขายสินค้านะ ซึ่งผมก็ไม่มีอะไรจะขาย อืม มาเพื่อนๆ เราออกไปลุยกันดีกว่า ไป เราไปหาเสบียงเพิ่มนะตอนนี้ ตอนนี้เสบียงเราไม่ค่อยมี แต่แล้วกลัวมันดักฆ่ากูเหลือเกินนะ เออ เราไปที่เมือง เออ นี่ เหมือนว่าพวกนั้นจะไม่ได้มาที่เมือง นี่ไง พวกนั้นอยู่นี่ หวัดดีหวัดดีหวัดดี เรามาเสบียงกัน มา เราต้องเก็บเสบียงให้ครบนะ อุ้ยเดี๋ยว นี่มันแย่งไปไม่น่ามาตรงนี้เลย โอ้ยโอเคทุกคน ตอนนี้ครับเราต้องหาเสบียงกลับไปยังเมืองนะ ซึ่งบอกเลยว่าเมืองตอนนี้มันไม่ที่น่าอยู่ต่อไปแล้ว นั่นไง นั่นมัน มันเมะอควานี่หว่า เฮ้ยไอเมะอควาแล้วก็ซิโร่ทูแย่ละมันจะไล่ฆ่าผมครับ ผมต้องรีบหนี โอเคจำเป็นได้เราก็อย่าใช้กระสุนเปลืองนะ เพราะกระสุนเราก็มีจำกัด ผมจะไม่พยายามไม่ใช้กระสุนมาก เราจะตามกลุ่มเพื่อนไป โอเค มีของให้เก็บบ้าง นี่ไง เอาขวดน้ำก็เก็บไม่ได้ ยา นี่ไง ของกระสุนนี่เก็บไปก่อน โอเค ไม่มีของเหลือๆเพื่อนแม่งแย่งไปหมด นี่นี่รถนี่ว่า เฮ้ย รถขับได้ไหม ขับไม่ได้ ขับได้ ขับได้ มา ขึ้นมาเพื่อน ขึ้นมา เอาไม่ขึ้นเหรอ เพื่อนขึ้นเปล่า อ้าว ไม่มีใครสนใจกูเลย โอเค ช่างมันแล้วกัน ผมขอขับไปเมืองต่างๆแล้วกันนะ เมืองนี้เหมือนจะโดนเพื่อนแย่งหมดแล้ว โอ้ เจอเพื่อน โอเค ตอนนี้นะครับ เราต้องหาเสบียง แต่ยังดีที่ผมเจอรถนะ เออ ถ้าผมไม่เจอรถนี่ผมคงเดินทางลำบาก เราไปดูที่โบสถ์ก่อน โบสถ์มีอะไรไหม โอเค โบสถ์เหมือนจะไม่มีอะไร เฮ้ย เฮ้ย มีดิ อันนี้ไง มีกระสุนลูกซอง แล้วก็ลูกซองด้วย นี่ เอาเก็บไม่ได้อีก ไม่เก็บไม่ได้ เราต้องเก็บลูกซองก่อน เก็บลูกซองนี่ไงเนี่ย นี่ไงลูกซองแล้วกระสุน ชึบนี่ นะ เป็นลูกซองละ มา เราขึ้นไปก่อน ตอนนี้นะครับ เราต้องหาเสบียงที่จำเป็น อย่างเช่นลูกซองนี้ครับ โมลิเหรอ เหมือนจะเป็นบอสจากอนิเมะแน่เลย ถ้าเกิดล้มบอสได้เป็นยังไงนะ เฮ้ยเดี๋ยว ทำไมตรงนี้เขา ตะลุมบอลกันใหญ่เลยอะ มันคืออะไรกันแน่ ไป ดูลูกซองก่อน ไหน เฮ้ย พลังอะไรกันเนี่ย พลังเหนือสามัญสำนึก เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย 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 แฮกหรือเปล่าวะ เฮ้ย ไม่รู้ทุกคนมันเรียกว่าแฮกหรือเปล่า แต่ว่า ทำไมรถมันทำอย่างนั้นได้วะ ใครก็ได้ ใครรู้ตอบผมดีว่าทำไมรถทำอย่างนั้นได้ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมึงชนกู เฮ้ย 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 อะไรอะ มึงอย่าฆ่ากูแล้วนะ เฮ้ย เดี๋ยว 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 เฮ้ย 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 กูหนีก่อน กูหนีก่อน มันเกิดอะไรขึ้น ตอนนี้ทุกคน วันนี้มันเกิดอะไรขึ้น นี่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  โอ้ย อะไรอะไร ไอ้เจ้านี่ แตกซะ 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 นี่ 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 โอเค ใครก็ไม่รู้คนนี้ จากอนิเมะเรื่องอะไรก็ไม่รู้ โมริอะไรไม่รู้แหละ บอกว่านี่คือรถลำนี้แน่เลย โมริน่ะป่ะ โมริรถลำนี้แน่เลย โอ้ยเฮ้ยนี่ไงเจอโมลีแล้วไม่รู้คือเรื่องอะไรนะ เนี่ยมองไม่ชัดเหมือนกันอ่ะเฮ้ยนี่ไง คือเรื่องอะไรอ่ะตัวอะไรวะ จากเรื่องอะไรบอกเลย เฮ้ยนี่ ดิงบาย โมลิเหรอโมลิ โมลิโมลิ โมลินี่ โมลิโคโกโร่เหรอ โมลิเหรอโอยะสมมติ ผมว่าไอ้เจ้ารถกระบะนี่มัน hack แน่เลยทุกคน มันน่าจะ hack เกมนะอืม โอเค นี่ไงโมลิคุณมาลุมบอลเนี่ยแล้วนี่ โมลิ โมเอ้ยแย่แล้วมันจะฆ่าผมไหมเนี่ยเนเกิลนี่ นี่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 เออ เรื่องจากการโมลิก่อน นี่ นี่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 เอ้ย drop ของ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 เก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อนนี่ เก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อน เนี่ย drop อะไรวะ drop อะไรอ่ะ เนี่ยมัน drop อันนี้ให้ผมนะ เออคืออะไรอ่ะ ไม่โหลดด้วยเฮ้ย drop อะไรให้อ่ะ มันก็ไม่โหลดนะครับเออ skin ไม่โหลดคืออะไรไม่รู้ มี skill อะไรไหม skill อ่ะ ไม่มีเยอะแล้ว ผมรีบขึ้นรถก่อนดีกว่าที่คนจะแย่งเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นรถเพื่อนก็ได้โอเค พาออกไปหน่อย พาไปที่ไหนก็ได้อยากรู้ว่ามีเมืองอะไรที่พออยู่รอดได้บ้างเทียบเลยพวกเหล่าอนิเมะทั้งหลายไม่ใช่เหล่าอนิเมะพวกเดียวกันนี่หว่าเออ นี่ ลงก่อนลงก่อน เคลียร์สรุปผมก็ยังไม่ reload ยังไม่โหลดนี่เลยนะเออ skin ยังไม่โหลด มีอะไรบ้างเนี่ย โบสถ์นี้ โบสถ์นี้ไม่มีอะไรเลยมีกระสุนลูกซองเหมือนเดิม เออเติมเพิ่มหน่อยดีกว่าเติมกระสุนลูกซองเพิ่ม เออ เติมเพิ่มก่อนเติมเพิ่มก่อน เอ๊ะเติมดิ ไม่เติมก็ไม่รู้ช่างมันแล้วกัน โอเค เว้ย กูก็นึกว่าเพื่อน กูก็นึกว่าเพื่อนกูว่าเออกูก็ปล่อยให้มันตีไปกูนึกว่าเพื่อนเนาะ ใครก็ได้ขับไปที จะได้รู้ว่าจะไปไหนกันโอเคเพื่อนคนนั้นก็ได้ นี่ถือปืนได้ไหม นั่งรถถือปืนไม่ได้ทุกคนไม่สมจริงเลย โอเคไปแล้วขับไปเลย พาไปไหนก็เลย เฮ้ยเพื่อนเริ่มมืดแล้วว่ะ เอาไงดีอะเอาไงดี มืดอย่างนี้แย่แน่ๆ โอเคมีแต่เหล่าอนิเมะตายเกลื่อนเลย เดี๋ยวทุกคนเราต้องเอาชีวิตรอดให้ได้ ถึงจะไม่รู้ว่าจะรอดได้กี่วันก็ตาม ตอนนี้ผมก็มีปาร์ตี้ผมแล้วนะ เป็นปาร์ตี้แบบว่ารถกระบะ ช่วยกันคุมหน้าคุมหลังนะ เฮ้ยนี่ไง เจอแล้วไอ้แฮกเนี่ย นี่ไอ้แฮกที่มันยกรถกระบะแน่เลย โอ้โหมันใช้โปรให้ตายเถอะ ใช้โปรแฮก ให้ตายให้ตาย โอ้ไม่ดีเลยนะ ไม่ดีเลยนะ เออหรือผู้พัฒนาว่าไม่ใช่หรอก อืมน่าเป็นโปรมากกว่า ไปละ เฮ้ยเดี๋ยว โหพลังของเมกุมินให้ตายสิ ให้ตายให้ตาย ถ้าเกิดโดนเมื่อกี้ไปนี่แย่นะ ตอนนี้ครับ ตอนนี้ผมกำลังนั่งรถบินได้นะ <laughs> รถเฮลิคอปเตอร์ เออ โปรเขาพาขับไป เออ กันแปลกดีเหมือนกัน เพิ่งเคย เล่นกับโปรครั้งแรกนะทุกคน ผมเล่นเกม Roblox มาก็ไม่ค่อยเจอโปรอะไร เจอแต่เกมเนี้ยน่ะ ที่เห็นเป็นจริงเป็นจังนะ เออ โอเค ตอนนี้เหมือนผมจะขาหักแบบว่าสุดๆแหละ เออ โอเค โอเค ไหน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  จุ่ม โอเค ลงไปก่อน ซึ่งตอนนี้ไม่รู้นะครับว่าเรา เอ้ยเอ้ยรถตำรวจขอขึ้นไปดิ เออ แท็กซี่ตำรวจนะ ขับไปเลยขับเลย ขับเลยไหม โอเค พา พาไปหน่อย ไม่รู้ว่าจะไปไหนกันก็พาไปด้วยอ่ะ เออ ครับ ต่างคนต่างขึ้นบนรถละ เฮ้ย ทุกคนขึ้นมาเลยนะ ขึ้นมา ขึ้นมา โอเค เราไปแล้วทุกคน เขาจะพาเราไปไหนก็ไม่รู้นะ เออ ไปตามไป ต้องขอจบคลิปเพียงแค่นี้ เพราะว่าตอนนี้การเดินทาง อู้ยอยู่ดีก็โผล่มาเฉยเลยครับ นี่จบคลิปแล้วแค่นี้ครับทุกคน กับการเดินทาง เพราะว่าผมก็จะไม่รอดแหละ โอเค ไปละ ถ้าเกิด มีโอกาสหน้าจะเจอคลิปเล่นคลิปนี้อีก เล่นคลิปเลย เล่นเกมนี้อีก เออ ถ้ามีโอกาสหน้านะ ไปละ